รู้สึกดีใจครับที่ได้ชกกับพี่โออีกครั้งหนึ่งครับ ก็วันนั้นที่ผมชนะพี่โอก็ลูกเกมก็ชิงจังหวะครับการสาดแข้งกันก็เป็นผมที่เฉือนชนะคะแนนไปได้ครับแล้วก็จังหวะผมเดินทำด้วยครับยก3น่าจะเป็นจังหวะนั้นด้วยครับ ที่ทำให้เราหนักใจในไฟนั้นก็มีน่าจะมีแข้งขวาของแกแล้วก็หมัดขวาครับจุดบกพร่องของผมก็มีเยอะเลยครับน่าจะเดินช้าครับแล้วก็ออกอาวุธไม่คล่องแคล่วว่องไวครับ ได้พี่น้องเพิ่มครับแล้วก็ได้ตอบรับอย่างดีครับแล้วก็มีแรงแน่นอนไฟนี้ครับเทรนเนอร์หวังก็มีเสริมให้ผมแน่นอนครับอาจารย์ก็ให้เสริมหมัดที่หนักแล้วก็ให้ออกเป็นชุดครับเน้นเรื่องแรงครับกับอาวุธครับก็มีเล่นเวทครับมีเล่นเวทด้วยแล้วก็หลายๆอย่างเสริมมาด้วยครับ จุดอ่อนของพี่โอก็ต้องดูวันนั้นในวันชกอีกทีหนึ่งครับไฟนี้ก็ไม่อยากให้จบแบบไฟที่แล้วครับไม่อยากให้ทุกคนข้องใจหรือคาใจอะไรครับก็ไฟนี้จะบุกเลยครับ ทุกคนครับบนเวทีก็ถ้ามีโอกาสต้องปิดเกมครับหมายถึงผมด้วยครับในตัวผมด้วยครับถ้าผ่านไฟนี้ไปได้ก็ถ้ามีโอกาสก็ขอโอกาสครับถ้าผมชนะไฟนี้ไปได้ผมก็อยากชิงครับก็ต้องรอดูครับถ้าถึงวันก็พร้อมครับ พี่เขาก็เสริมเทคนิคการออกอาวุธนะครับความเร็วความคล่องตัว มั่นใจเต็มร้อยครับมาซ้อม PK ผมหวังว่าผมจะเอาชัยชนะกลับมาที่ค่าย PK ให้ได้ครับ ก็น้ำหนักก็ไม่ต้องกังวลอะไรครับเพราะว่าคร่าวๆก็ 6-7 โลครับนิดหน่อยครับนิดหน่อยครับ ทางค่ายส.สมหมายนะครับไม่มีคู่ซ้อมครับก็คู่ซ้อมน้อยครับแล้วก็มาอยู่ PK ก็มีแต่คู่ซ้อม ดีๆก็มีระดับทั้งนั้นเลยครับก็ในตัวผมก็อยากมาด้วยครับเพราะว่าหาประสบการณ์ใหม่ๆครับได้เจอพี่น้อง PK ทุกคนครับลูกพี่เสี่ยแขกก็ดูแลเป็นอย่างดีครับก็ขอบคุณมากครับที่ดูแลผมเป็นอย่างดีครับแล้วก็ขอบคุณเสี่ยสมหมายที่ส่งผมมาเก็บตัวในไฟท์ที่จะถึงนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ วันเสาร์ที่ 3 พฤษภาคมนี้ก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ก้องธรณี ส.สมหมายด้วยนะครับแล้วก็ฝากถึงพี่โอนะครับไฟนี้ไม่ให้พี่ยืนเตะแน่นอนพี่